สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้คู่ชิงแล้วนะครับ อังกฤษนะครับมาชิงกับสเปนนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับ น้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับ ช้างเติมเต็มความสุขคุณและเพื่อนนะครับ ทุกโมเมนต์นะครับเหมือนเข้าไปเชียร์ในสนามเลยครับ สุดยอดมากนะครับ อังกฤษเล่นไม่ได้ซื้อใจแฟนบอลเลยนะครับ แต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเซาเกตแฟนบอลเบื่อแฟนบอลอาจจะไม่ได้ชอบมากนะครับ แต่เขาก็พาทีมเข้าชิง 2 ปีติดได้ ก็ต้องยอมรับเขาสักนิดนึงนะครับ ส่วนสเปนนะครับเดลาฟูเอนเต้มาเสร็จปั๊บคุมเยาวชนมาอย่างเทพนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักมาคุมชุดใหญ่โอ้โหเล่นดีสุดในยูโร เล่นโหดขนาดที่ว่าเอานิโควิลเลียมกับลามินยามาลอ่ะมาเป็นปีก แล้วเล่นได้สุดยอดมากนะครับ ทั้งลามินยามาลเนี่ยซื้อใจแฟนบอลได้นิโควิลเลียมก็ซื้อใจแฟนบอลได้ สเปนเล่นกันทีมเวิร์กดีมากโหดมากแล้วเล่นดีตั้งแต่แมตช์แรกยันแมตช์รอบรองอ่ะ ผมว่ามันเป็น 2 มุมมองที่มันต่างกันมากเลยนะ แฟนบอลรักทุกคนแฮปปี้สไตล์แบบนี้ซื้อใจแฟนบอลได้ของสเปน มาเจออังกฤษที่ซุปตาร์เยอะโค้ชคนไม่ค่อยชอบ สไตล์การเล่นของทีมคนเบื่อคนด่าคนอะไรไป แต่ดวงพามาแบบมันฆ่ายากตายยากจริงอังกฤษ และท้ายสุดเข้าชิงกันนะครับ ก็มีทีมหนึ่งที่หลายคนรัก แล้วมีทีมหนึ่งที่หลายคนรู้สึกหงุดหงิดนะครับ เข้ามาเจอกันในรอบชิงจะเป็นยังไงโหผมว่าสนุกแน่นอน ดราม่าแน่นอน อย่าลืมติดตามเพจ AntiheroThai ใน Facebook นะครับ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมที่แบบแจกเสื้อแบบนี้นะครับ รางวัล 2 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่เราก็แจกนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรกันในรอบชิงนะครับ แต่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเสื้อเนี่ยสวยมากนะมิก้าก็ใส่อยู่นะดูดิมิก้ามันเก๊กขนาดนี้นะครับหล่อขนาดนี้เพราะเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยผมก็ใส่นะครับตลอดเลยท่านผู้ชมเอาไปใส่เตะบอลใส่เที่ยวเท่ตลอด ไม่มีขายนะเสื้อตัวนี้ฮะไม่มีขายนะท่านผู้ชม และอย่าลืมนะไปติดตามเพจ Chang World ด้วยนะครับ เพราะเขามีกิจกรรมเยอะมากนะครับ ตลอดทั้งฤดูกาลทั้งปีเลยนะครับ ตอนแรกอะผมมองว่าฝรั่งเศสน่าจะเข้าไปชิงอังกฤษ แต่คราวนี้เป็นสเปนเข้าไปชิงอังกฤษ อย่างที่ผมพูดอะแฟนบอลเมืองไทยอะเชียร์ทีมชาติอังกฤษเยอะมากนะครับ ส่วนแฟนบอลที่ไม่ได้เชียร์ทีมชาติอังกฤษอะคืออังกฤษเป็นทีมที่คนรักเยอะมาก เยอะสุดในประเทศไทยเลย แล้วคนก็เกลียดเยอะสุดในประเทศไทยเหมือนกัน มันเป็นแบบเป็นเรื่องปกติของทีมดังอะนะ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่ไม่ชอบอังกฤษหรือไม่เชียร์อังกฤษจะเชียร์สเปน ส่วนใครที่เชียร์อังกฤษก็จะเชียร์อังกฤษไปเข้ามาเนี่ยรอบชิงเนี่ยผมว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าสเปนอ่ะเขาซื้อใจแฟนบอลที่ทีมอื่นที่ตกรอบไปได้แล้ว อย่างที่ฝรั่งเศสก็เข้าใจกูเชียร์สเปนแล้วกัน ใครเชียร์อิตาลีอ่ะกูเชียร์สเปนไปก็ได้วะ ใครเชียร์โปรตุเกสใครเชียร์ใครก็ตามก็จะเชียร์สเปนแปลว่าสเปนมันเล่นสนุกเล่นสวยงามไง ส่วนใครที่เป็นแฟนบอลอังกฤษมานานเนี่ยที่เจ็บปวดมานานตั้งแต่ปี 196 ไม่ได้เห็นอังกฤษได้แชมป์ทัวร์นาเมนต์เลยอ่ะ คราวนี้แหละ ฟุตบอลจะ coming home ไหม coming home มานานมากนะ ปีนี้คนจะเลิกล้ออังกฤษไหม และยอมรับว่าอังกฤษแม่งกลับมาแชมป์ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้หรือเปล่า ก็ต้องไปดูกันในรอบชิงนะครับ และอย่าลืมนะครับติดตามผมได้ในหลังเกมนะครับ สวัสดีครับ